ลูกเสมหะเยอะไอมากการเคาะปอดช่วยลูกได้นะคะแม่ๆเดี๋ยวพบกันคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่โบ Nurse Kids นะคะสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะเสมหะนะเกิดจากการที่เยื่อบุของปอดนะคะมีการอักเสบแล้วก็มีการผลิตสารคัดหลั่งนะคะหรือว่าที่เราเรียกว่าเสมหะหรือว่าน้ำมูกออกมาแล้วยิ่งถ้าเป็นในน้องเด็กเล็กนะคะที่ยังไม่สามารถที่จะไอหรือว่าขับเสมหะหรือว่าขากเสมหะออกมาได้นะคะก็จะทำให้เสมหะนะคะค้างค้างอยู่ในปอดของน้องถ้ามีเสมหะในปริมาณมากนะคะในปอดของน้องนะคะก็อาจจะทำให้ปอดอักเสบติดเชื้อตามมาได้หรือว่าถ้ามีเสมหะปริมาณที่เยอะนะคะในถุงลมปอดนะก็จะทำให้การแลกเปลี่ยนก๊าซโดยเฉพาะก๊าซที่เรียกว่าออกซิเจนนะคะได้น้อยน้องก็อาจจะมีปัญหาก็คือพร่องออกซิเจนนะคะหรือว่าอาจจะถึงขั้นขาดออกซิเจนตัวเขียวได้เลยนะถ้าในเด็กบางคนที่แบบเป็นรุนแรงอะนะแล้วเวลาที่ลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่นะคะมีเสมหะเยอะไอเยอะนะคะคุณพ่อคุณแม่เองสามารถที่จะช่วยลูกน้อยได้โดยการเคาะปอดค่ะเคาะปอดสำคัญจำเป็นยังไงอะคะแม่โบทำไมถึงต้องเน้นย้ำให้ทำจังเลยเวลาที่ลูกอะค่ะมีเสมหะหรือว่าไอเยอะคำตอบก็คือว่าการเคาะปอดนะคะคุณแม่จะช่วยทำให้เสมหะที่อยู่ตรงบริเวณหลอดลมนะคะหลุดออกมาแล้วมารวมที่ทางเดินหายใจส่วนกลางนะคะจากนั้นนะคะปฏิกิริยาของเด็กเองก็จะมีการกำจัดเอาเจ้าเสมหะที่กองอยู่ที่ทางเดินหายใจส่วนกลางออกมาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการไอหรือว่าการจามหากคุณแม่สังเกตน้องเด็กเล็กๆเขายังขากเสมหะนะคะหรือว่าขับเสมหะออกมาได้ไม่เป็นนะสิ่งที่คุณแม่จะเจอก็คือลูกจะไอเยอะมากไอเยอะเพื่อที่จะแบบพยายามขับเอาเสมหะออกมาบางคนนะคะไอจนแบบเค้นออกมาอ้วกออกมาเสมหะกองออกมาก็มีนะคะหรือน้องเด็กบางคนนะคะก็จะออกมาในรูปแบบของจามแล้วก็น้ำมูกเฟื้อยออกมาเลยก็มีนะคะหรือถ้าเป็นน้องเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยนะคะเขาสามารถที่จะขับเสมหะได้อย่างมีประสิทธิภาพหลังจากที่เราเคาะปอดเสร็จแล้วเราก็จะบอกให้น้องนะคะสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ขากเสมหะนะคะหรือว่าขับเสมหะออกมาได้นั่นเองอันนี้คือในกรณีเด็กโตแล้วก็ถ้าในกรณีที่เด็กเล็กๆแล้วเขาไม่สามารถที่จะขับเสมหะออกมาได้ด้วยตัวของเขาเองและเสมหะเยอะนะคะเนาะเราก็จะต้องมีการช่วยเหลือน้องนะคะวิธีการที่เราจะช่วยเหลือน้องนะก็คือการดูดเสมหะนั่นเองนะคะซึ่งการดูดเสมหะค่ะคุณแม่ก็มักจะสังเกตเห็นเนาะว่ามีทั้งในกรณีที่เราใส่สายนะคะทางปากแล้วก็ทางจมูกเพื่อดูดเสมหะออกมาหรือถ้าคนไหนนะคะไม่ได้มีเสมหะหรือว่าน้ำมูกเยอะมากเราก็อาจจะใช้เป็นลูกยางแดงนะคะเพื่อช่วยดูดนะคะในส่วนของเสมหะที่อยู่ในคอส่วนต้นๆนะคะหรือว่าน้ำมูกนะคะออกมาจากจมูกของลูกค่ะนะคะการเคาะปอดก็เลยสำคัญแล้วก็จำเป็นนะในกรณีที่ลูกของคุณแม่นะคะมีอาการคือไอเยอะเสมหะเยอะนะคะเพื่อที่ให้เสมหะค่ะหลุดออกมาจากถุงลมปอดแล้วก็ง่ายต่อการที่เรานะคะจะช่วยเหลือเอาเสมหะนะคะที่อยู่ตรงทางเดินหายใจค่ะออกมานะคะเนาะทีนี้แล้วคุณแม่นะคะจะรู้ได้อย่างไรว่าลูกของคุณแม่นะคะมีเสมหะในปริมาณที่เยอะสังเกตง่ายๆเลยนะก็คือหนึ่งนะเด็กเขาจะไอเยอะมากนะคะแล้วก็เวลาไอเนี่ยคือจะได้ยินเสียงเสมหะเลยสองก็คือเนี่ยค่ะเวลาที่ลูกเขาหายใจคุณแม่จะได้ยินเลยว่ามีเสียงแบบครืดคราดครืดคราดครืดคราดแล้วก็น้ำมูกก็จะมีในปริมาณที่เยอะนะสามก็คือถ้าคุณแม่นะคะใช้มือของตัวเองเนี่ยค่ะมาจับตรงบริเวณหน้าอกของลูกนะคะตรงบริเวณซี่โครงตรงนี้ที่มีปอดอยู่นะคะจะรู้สึกเลยว่ามีเสมหะกระแทกมือของคุณแม่ออกมานะคะเนาะเหล่านี้ก็คือบ่งบอกว่าลูกของคุณแม่นะคะมีเสมหะในปริมาณที่เยอะนะคะ ดังนั้นเนาะเราก็ควรที่จะช่วยเหลือลูกโดยการเคาะปอดนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหากลูกของคุณแม่นะคะมีปัญหาก็คือกระดูกซี่โครงหักอะไรเหล่านี้นะคะก็ไม่ควรที่จะทำการเคาะปอดให้กับลูกนะเพราะอันตรายของการเคาะปอดนะคะตั้งแต่ในส่วนของตำแหน่งเลยตำแหน่งที่เราเคาะปอดนะคะเราจะเคาะตรงบริเวณที่มีเนื้อปอดอยู่เท่านั้นนะคะนั่นก็คือตรงใต้กระดูกนะคะไหปลาร้านะจนถึงชายโครงของลูกก็คือเคาะตรงที่มันมีเนื้อปอดนั่นเองก็ต่อมาก็คือท่าทางในการเคาะปอดนะคะจริงๆท่าทางเนี่ยโอ้โหถ้าเอาตามหลังจริงคือท่าเยอะมากนะคะแต่ว่าคือแม่โบนะคะก็จะมาแนะนำท่าเบสิกนะคะที่คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านทำได้แล้วก็มีความปลอดภัยคุณพ่อคุณแม่เองก็สามารถทำได้อย่างมั่นใจนะก่อนนะคะที่เราจะใช้ในการเคาะปอดลูกน้อยของเรานั่นก็คือหนึ่งเลยนะคะผ้าห่อตัวนะคะเพื่อป้องกันลูกดิ้นนะสองก็คือผ้าวางรองนะคะตรงบริเวณตำแหน่งที่เราจะใช้เคาะปอดค่ะแล้วก็สามก็คือฝ่ามืออรหันต์ของผู้ปกครองนั่นเองนะคะเวลาที่เราจะเคาะปอดนะคะคุณแม่นะเราค่ะจะทำมือเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อที่เราจะใช้แรงนะคะที่มาจากในส่วนของอุ้งมือนี้ลงไปนะคะเนาะแล้วก็ที่เราทำแบบนี้นะคะเพื่อที่ตรงนี้ค่ะจะได้มีอากาศอยู่เวลาที่เราเคาะปอดนะคะเราจะทำการอัดนะคะอากาศลงไปในตรงตำแหน่งตรงนั้นนะคะแล้วก็เวลาเคาะนะคะเราอะค่ะไม่ใช่แบบเคาะเหมือนเราตีอย่างแบบแบบนี้นะคะเราจะเคาะโดยการที่เราอะค่ะสะบัดข้อมือนะคะสะบัดข้อมือเพื่อที่จะดันแอร์นะคะอากาศตรงนี้ค่ะลงไปตรงบริเวณเนื้อปอดนั่นเองอ่าท่าแรกได้แล้วใช่ไหมคะอ่าท่าอะไรท่าอย่างนี้นะคะแล้วก็เคาะลงไปแบบนี้นะคะอ่ะลองเคาะดูลองเคาะที่ตัวเองดูก็ได้ค่ะการเคาะที่ถูกวิธีนะคะอ่ะมันจะไม่เจ็บนะคะคุณแม่มันจะรู้สึกว่าเหมือนเอ่อมีใครมานวดตรงบริเวณปอดของเราแบบนี้แล้วก็เวลาที่เราเคาะปอดให้ลูกนะคะเราจะรู้สึกเลยว่าลูกค่ะจะไอเพราะว่ามันมีเสมหะหลุดออกมามากองที่ทางเดินหายใจส่วนกลางแล้วลูกเขาก็พยายามที่แบบไอออกมานั่นเองนะคะเนาะถ้าเคาะและเจ็บเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่นะคะเคาะผิดนะเดี๋ยวซ้อมเคาะใหม่นะคะทำมือเป็นอุ้งมือแบบนี้นะคะเหมือนรูประฆังรูปถ้วยแบบนี้แล้วก็เคาะลงไปนะคะใช้แรงสะบัดของข้อมือนะคะเนาะทีนี้พอจังหวะที่ลูกของคุณแม่นะคะไอใช่ไหมจังหวะที่ลูกไอค่ะให้เราเปลี่ยนนะคะจากเคาะเนี่ยค่ะมาเป็นการสั่นนะคะหรือว่า vibration นะคะก็คือเราจะทำในลักษณะที่ สั่นนะคะตรงไปนะคะตรงเนื้อปอดของลูกนะคะการสั่นนะคะหรือว่า vibrate นะคะตรงบริเวณเนื้อปอดนะคะ ตอนจังหวะที่ลูกไออะค่ะมันจะทำให้เสมหะที่อยู่ตรงนี้ค่ะมันหลุดออกมาได้ง่ายมากขึ้นลูกเขาก็จะสามารถที่จะไอนะคะขับเสมหะออกมาได้ง่ายมากขึ้นด้วยก็ในการเคาะในแต่ละท่านะนะคะก็ควรจะใช้ระยะเวลาในการเคาะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆนะคะโอเคไหมถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองเคาะนะคะไปพร้อมๆกันเลยค่ะคุณแม่ท่าแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมาเคาะกันที่ตรงบริเวณปอดด้านหน้านะคะอันดับแรกคือเราจะต้องห่อตัวลูกนะเพื่อไม่ให้ลูกดิ้นนะคะวิธีการห่อตัวคุณแม่ก็คือห่อนะคะเอาแขนสองข้างของลูกนะคะไว้ที่ข้างลำตัวแบบนี้นะก็คือนี่ห่อเลยไม่ให้ลูกดิ้นได้ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็จะทำการเคาะปอดเนาะ วางผ้าลงไปตรงบริเวณตำแหน่งที่เราจะทำการเคาะปอดนะคะ จากนั้นก็เตรียมวางมือในลักษณะแบบนี้ ใช้ข้อมือนะคะในการที่จะสะบัด มือขึ้นลงแบบนี้นะคะ ในการเคาะปอดเนาะ แล้วก็เคาะนะคะ ตรงบริเวณที่มีเนื้อปอดอยู่ก็คือใต้กระดูกไหปลาร้าจนถึงตรงบริเวณชายโครง ใช้ระยะเวลาในการเคาะปอดแต่ละท่าเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีนะคะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทำมือแบบนี้นะคะ แล้วก็เคาะลงไปตรงๆนะคะ อ่ะ แบบนี้นะคะ ปอดทางด้านซ้าย อ่ะ เคาะนะ เคาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ระหว่างที่เคาะนะคะ อาจจะเจอว่าลูกค่ะ มีการไอได้นะ เนื่องจากว่าเสมหะมันมีการหลุดออกมาจากถุงลมปอดและมากองที่ทางเดินหายใจ จังหวะที่ลูกไอนะคะ ให้คุณแม่ค่ะ เปลี่ยนจากที่เคาะเคาะเคาะนะคะ เป็นไวเบรตก็คือทำการสั่นนะคะ ตรงไปบริเวณเนื้อปอดแบบนี้ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าอันนี้ก็คือจะต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกเหมือนกัน ก็คือสั่นลงไป เพื่อให้ตรงบริเวณเสมหะที่เกาะอยู่ตรงบริเวณเนื้อปอดตรงนี้ค่ะ มันหลุดออก ลูกก็จะขับเสมหะออกได้มากขึ้นนะคะเนาะ อ่ะ ก็เคาะเคาะเคาะไปนะคะ อ่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม นาทีในแต่ละท่านะคะ คุณแม่อ่ะไปฝึกทำดูนะ อันนี้ก็คือเคาะปอดด้านหน้านะคะนะคะ เราก็จะมาทำการเคาะปอดในท่าตะแคง แล้วก็จะเอาแขนของลูกนะคะ ขึ้นด้านบนนะ หรือว่าเอามาทางด้านหน้าก็ได้นะคะ แล้วก็ห่อตัวเหมือนเดิมเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกดิ้นนั่นเองนะคะ อ่ะ โอเค แต่คือถ้าเป็นคนจริงๆอะค่ะ มันจะจัดท่าได้ง่ายกว่านี้ อันนี้เป็นหุ่นนะคะ ก็จะแบบจัดท่าลำบากนิดนึงนะ จากนั้นก็คือวางผ้าลงไปนะคะ เช่นเดียวกันเลยนะคะ ก็คือจะต้องเคาะตรงบริเวณที่มีเนื้อปอดอยู่ก็คือเนี่ยนะคะ ที่มีเนื้อปอดจนถึงชายโครงนะคะ แล้วก็ทำมือในลักษณะเหมือนเดิมเลยอ่ะเคาะนะคะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ ตะแคงซ้ายตะแคงขวานะคะ เพื่อเคาะปอดให้ลูกนะท่าสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการเคาะปอดนะคะ ปอดทางด้านหลังของลูกนะ เราก็จะอุ้มลูกพาดบ่าในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็วางผ้าลงไปเลยค่ะคุณแม่ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำมือเหมือนเดิมเคาะปอดนะคะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวานะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ แบบนี้นะอ่า เคาะแบบนี้นะคะ เพื่อให้เสมหะนะที่มันเกาะอยู่ที่ถุงลมปอดหลุดออกมา แล้วก็มารวมกันอยู่ที่ ทางเดินหายใจส่วนกลางนะคะ เพื่อที่จะทำการกระตุ้นเอาเสมหะตัวนั้นนะคะ ออกมานะ โอเคไหมนะคะ การเคาะปอดไม่ยากเลยเนาะ จะต้องอาศัยการฝึกฝนนะคะ ทำซ้ำบ่อยๆนะคะ ในกรณีที่ลูกคุณแม่ไอเยอะเสมหะเยอะ การเคาะปอดจะช่วยลูกได้เยอะมากๆเลย ทำให้เสมหะค่ะ หลุดออกมาจากถุงลมปอดได้นะ แล้วก็คลิปต่อไปนะคะ แม่โบจะพูดถึงในเรื่องของการดูดน้ำมูกให้กับลูกนะคะ ทั้งทางจมูกแล้วก็ทางปากนะคะ เพื่อช่วยในการที่จะกำจัดเสมหะหรือว่าน้ำมูกนะคะ ออกมาจากทางเดินหายใจลูกได้ จะทำให้ลูกนะคะหายใจโล่งนะคะ เดี๋ยวไปตามชมพร้อมกันคลิปหน้าเลย แต่ถ้าในคลิปนี้นะคะ ใครมีคำถามนะคะ สามารถพิมพ์ไว้ได้ใต้คลิปนี้แม่โบจะเข้ามาอ่านแล้วก็ตอบให้นะคะ วันนี้ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ